สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้พามาดูหน่อไม้ค่ะ มาช่วยกันงัดเลย งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าหน่ออะไรคะ ไม่รู้แล้วว่าหน่อไม้ แต่นี่คือพันธุ์อะไร ลำเขาสวยมาก ลำต้นเขาใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลำต้นนะ เนี่ย ลำต้นนะตรงเด้งเลย ลำต้นสวยมาก แล้วหน่อเขานะ ไม่ได้ถามอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ของเรา อันนี้มันเป็นของเขา ก็เลยพามาดูนะคะ สามารถทานได้นะคะ เอาไปกินได้ เขาว่าหน่อนี่เคยเอาไปแล้วนะคะ พันธุ์นี้เอาไปกินอร่อยมาก เอาไปแกง อร่อยมากมาก เนี่ย แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นพันธุ์ ซางหม่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ซางหม่น หรือปักกิ่ง ไม่น่าจะปักกิ่งนะ อาจจะเป็นซางหม่น ไม่รู้ว่าพูดถูกพูดผิด ไม่แน่ใจนะคะ ท่านใดที่แบบชำนาญในการเกาะไผ่เนาะ หนูไม่รู้ว่าไอ้นี้คือพันธุ์อะไร นะคะ แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นกิมซุง ไผ่ตรงลืมแล้งนะคะ ไอ้ตรงนี้อยู่ริมสระน้ำนะ มันจะรกๆหน่อยหนึ่ง ดูนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้ฝนตกกำลังจะออก ถ้าเจอเห็ดปวกก็ดีเนาะ นี่กำลังออกเต็มเลย นี่ค่ะ เนี่ย กำลังโผล่เต็มเลย คิดถึงหน่อไม้ค่ะ วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชม นี่เขาจะอุดมสมบูรณ์หน่อยนะ จะชื้นแล้วก็หน่อไม้จะเยอะมาก 3 4 5 กอ อันนี้เป็นพันธุ์กิมซุงนะคะ กิมซุง กำลังจะออก ฝนตกชื้น นี่ค่ะ อันนี้บ่อลึกนะ เดี๋ยวนะคะ อุ๊ย หนาม อันนี้อีกกำลังจะขึ้นค่ะ อันนี้นะคะ เยอะแยะเลย นู่นน่ะ ดูในนี้อาจจะหน่อเล็กนะ แต่จริงๆ ของจริงใหญ่นะคะ ของจริงใหญ่ อันนี้เดินรอบๆมาก็กำลังจะออกนะ ตรงนี้ริมสระน้ำตรงนั้นอ่ะ สองหน่อ นี่ค่ะ อีกกอหนึ่งนะ กำลังจะขึ้นเต็มเลยอ่ะ ใช่ค่ะ เต็มหมดเลย มีรอยสับไปแล้วก็มี เดี๋ยวเดินรอบๆนะคะ ดีนะทำความสะอาดเนี่ย ปกติจะรกกว่านี้ นี่ค่ะ ขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็มเลยอ่ะ นี่ค่ะ แล้วใบปกปิดบางเยอะแยะเลย อยู่ตรงนู้นก็มี นี่ค่ะ ระวังตกน้ำนะเจ้าค่ะ อันนี้อีกกอหนึ่ง นี่ค่ะ อุ๊ย อยู่ริมน้ำ อย่านะ อย่าหล่นนะ นี่อวบอวบ อวบอวบ อวบอวบ เบ้อเร่อเลย อันนี้เขาจะออกตลอด สำหรับคนชอบกินหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็น ไผ่ลืมแล้งเนาะ กิมซุงเนาะ เขาออกตลอดนะ ตัวข้างล่างเขาก็จะมีน้ำมีปลาเยอะแยะเลย อุดมสมบูรณ์นะคะ น่าอยู่ เย็นด้วยนะ มีไผ่เนี่ย เย็นด้วย ก็จะพาเดินดู เศรษฐกิจพอเพียง นะคะ อุ้ย อันนี้มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม ก็เดินไปนี้ จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา ธรรมชาติ เย็นมาก ไผ่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะทำเป็นชนกัน นี่ค่ะ ทำแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยง ปลาเลี้ยงกบ นะคะ ท่านผู้ชมจะพาดูหลากหลายนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเด็กน้อย กำลังกินหญ้า เห็นเราจะวิ่งหนีไหมเนี่ย จริงๆเมื่อกี้นี้ขับรถมอเตอร์ไซค์มามี3ตัว หายไปไหนแล้วตัวนึง น่ารักมาก เดี๋ยวนะคะซูม ไปใกล้เดี๋ยวเขาวิ่ง ว่าไงลูก มาจุ๊บหน่อยเลยลูกมา น่ารัก มาแล้ว นู้นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไอ้นี่พันธุ์ น่ารักมากไอ้ตัว ชาลเล่ หูน่ารักมากเลยอ่ะหู สำหรับคนที่ชอบเนาะ ไอเด็กน้อยเบบี ดูนะจะเข้าไปดูใกล้ๆ มีหลากหลาย หลากหลายวันนี้จะมาดูหน่อไม้ เรามาชมน้องวัวน่ารักน่ารักนะคะ กำลังกินหญ้าดูเขามอง <laughs> ไอตัวมองน่ารักอะ ว่าไงคะ มาเร็ว มากอดหน่อยแล้ว มาจุ๊บหน่อยไม่เหมือนใบบุญ ใบบุญอ้าแขนก็เดินเข้ามาหาแล้วใบบุญ มาลูกมาเร็ว มาเร็วโชว์หน่อยลูกมา หูสวยมาก สงสัยแม่เขาตัวขาว มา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  มาเร็ว ก็พามาดูตามธรรมชาตินะคะ ท้องทุ่ง ฝนก็จะมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว่าไงคะ ว่าไงลูก เนี่ยเขาจะรู้คนรักวัวเขาจะรู้ว่าคนไหนใจดี เดินเข้ามาดมแล้วเดินเข้ามาหาแล้ว เดินเข้ามาหาแล้วว่าไงคะ ว่าไงเด็กน้อย ชึกชึกชึก <laughs> ไม่ให้จุ๊บเหรอมาจุ๊บมากอดมาเลยกอด นู้นอย่างน่ะอยากกอดไอ้ตัวนู้นน่ะอยากกอดไอ้ตัวนู้น <laughs> น่ารักอ่ะ โอเคเขาหอมนะคะไอ้ตัวนี้เขาหอม เดี๋ยวถ่ายภาพนี่ค่ะ หอมเหรอลูกหอมเหรอ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะไว้คลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะวันนี้ก็หลากหลายนะคะวันนี้ตั้งใจจะมาดูหน่อไม้ แต่เห็นพวกน้องๆวัวน่ารักน่ารักตัวเล็กๆก็เอามาถ่ายให้ดูนะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJai ไม่จิงโจ้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าดูเขาชน <laughs> โอ้ยมาเลียมาเลียต้นขาเหรอ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye โอ้ย <laughs> bye ค่ะ